สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ conqueror's blade นะครับและตอนนี้คุณอยู่กับผมนาย Lagoon นั่นเองนะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ที่เล่นกับ เอ ไอ มีชื่อว่าซ้อมทะเลทรายนะครับ ในอีเวนต์ตัวนี้นะครับผมจะแบ่งโหมดเป็นสองโหมดด้วยกันนะครับผมโหมดแรกก็คือฝึกขั้นต้นนะซึ่งคุณจะสามารถเล่นได้แค่ห้าครั้งด้วยกันนะครับผมส่วนอีกโหมดหนึ่งนะก็จะเป็นโหมดระดับความยากนั่นเองนะครับในโหมดระดับความยากเนี่ยคุณจะต้องผ่าน ผ่านให้ได้ทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันนะครับผมก็ถือว่ายากสมชื่อเลยนะครับอ่ะส่วนเรื่อง ของ option ต่างๆนะครับผมหนึ่งเลยนะก็จะเป็นเรื่องของหัวข้อพรสวรรค์นะครับในหัวข้อพรสวรรค์ตรงเนี้ยอันนี้คุณสามารถอัพ skill พรสวรรค์ได้เรื่อยๆนะครับแล้วได้มาจากไหนล่ะได้จากการที่ลงเล่นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมไม่ว่าคุณจะเล่นในระดับฝึกขั้นต้นนะครับหรือว่าฝึกความยากเนี่ยพรสวรรค์อันนี้จะมีให้อยู่แล้วนะส่วนรางวัลแต้มสะสมนะครับไอ้เจ้ารางวัลแต้มสะสมเนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากได้นะครับผมคุณก็ต้องเล่นในระดับความยากเท่านั้นนะครับถึงจะได้แต้มสะสมนะแล้วก็รางวัลแต้มสะสมตรงนี้นะครับมีให้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน แต้มด้วยกันนะครับผมสามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆนะครับผมโอเคในระดับขั้นต้นนะครับ เอ่ออันเนี้ย ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะมันเล่นได้แค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับผมไอ้ความยากของมันอ่ะเอออยู่ในระดับความยากนี่แหละนะครับแล้วก็ชวนปวดหัวด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้บอกได้เลยว่าปวดหัวมากๆนะเราไปดูวิธีการเล่นของเขากันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมพอเริ่มเข้ามาในการเล่นนะครับผมอ่าอย่างแรกเลยนะคือคุณก็ต้องเลือกทหารนะครับทหารนี่ ทหารที่คุณสามารถที่จะเลือกได้นะครับก็จะเป็นทหารอ่าสายโล่นะครับผมกับสายยิงไกลนะครับก็จะมีอยู่สองส่วนเท่านั้นนะส่วนม้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นทหารกองส่วนตัวของเรานะเออเราจะเลือกได้แค่กองเดียวนะครับโอเคผมก็จะเลือกทหารปืนไฟแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็กดเริ่มเข้ามาเลยนะครับอันนี้เล่นในโหมดระดับความยากนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับในเริ่มแรกมาเลยเขาจะให้เราเลือกทหารนะครับผมทหารพวกนี้เนี่ยมันจะได้รับ debuff ด้วยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะ อ่าทหารจะได้เลือก เอ่อผมจะเน้นในเรื่องของการป้องกันก่อนก็คือทหารแนวหน้านะครับอ่าพอเราเลือกมาสองกองแล้วนะมันก็จะมีเรื่องของ skill ให้ด้วยนะครับผม skill เออพวกรับพรพวกนี้เนี่ย เราต้องดูดีๆนะครับ อย่างคำอธิบายเนี้ยโล่หนาเนี่ยมันบอกว่ากองกลางนะครับผมอ่า อ่าอย่างธนูเนี้ยเขาบอกว่ากองหลังนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกดีๆนะครับว่ามันสอดคล้องกับทหารที่คุณมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่า คุณเลือกผิดนะ เรียบร้อยเลยนะครับผม buff มันจะไม่ช่วยนั่นเอง เออแล้วมันมี buff skill โกงอยู่ด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวจะไปพูดในส่วนหลังละกันนะครับ ถ้าหากว่าผมสามารถผ่านในช่วงหลังๆได้นะครับ เออเราก็ต้องมาดูกันด้วยนะว่าผ่านได้หรือไม่ได้นะครับผม ในกรณีที่คุณมีทหาร ไม่ได้เก่งอย่างผมอ่ะเออเป็นทหารที่ มันเป็นซีซั่นเก่าหรือเป็นทหารดั้งเดิมอย่างเงี้ย โอกาสชนะมันมีไหมมันมีนะครับ โอกาสชนะมันมีนะ แต่ว่า มันก็มันขึ้นอยู่กับ buff ที่เขาจะสุ่มมาให้เราด้วยนะครับผมโอเคนะเอออันนี้ได้แล้วนะกองหน้ากับกองกลางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็รอดู buff เรื่อยๆนะตอนนี้ได้กองหน้ากองกลางแล้วผมอยากได้กองหลังสักหนึ่งกองนะครับผม ยังได้อยู่นะรอบเจ็ดนะครับ เรายังไม่เจอ skill โกงที่อัพให้ทีมเราอ่ะนี่ไง skill โกงเอา ตัวนี้นะครับผมถ้าคุณได้ ทหารสองตัวนี้นะครับอ่าถ้าหากว่ามีเจ้าตัวปืนใหญ่อ่ะให้เลือกปืนใหญ่นะครับผมอันเนี้ยจะช่วยเราได้มากเลยเพราะว่าเวลายิงไปอ่ะมันจะทำให้ศัตรูล้มด้วยแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีอ่ะก็เอาอ่าทหารที่เป็นปืนไฟนะครับ ในสองตัวเนี้ยเลือกปืนใหญ่ครับดีที่สุดจริง เลือกปืนใหญ่เลย มาแล้วครับผม skill โกงนะครับผมนี่ครับกองพลปืนอาร์เซนอลปืนใหญ่นะยิงกระสุนทีเดียวแปดนัดนะครับผม อันนี้เป็น skill โกงที่เราจะต้องมี อาร์เซนอลอยู่นะครับผมอ่ากดเลือกมาเลยนะ จะเห็นว่าผมก็มีอาร์เซนอลอยู่นะครับ อ่าเนี่ย ดูความโกงของเขานะ เป็นไงครับยิงออกไปทีเดียวแปดลูก ชิบหายครับ <laughs> บอกกันเลยว่าชิบหายมากนะตกตรงไหนนี่โอ้โห เรียบร้อยตรงนั้นนะครับผมถ้าหากว่าคุณได้ skill เจ้าตัวอาร์เซนอลแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าโอกาสชนะเนี่ยมีสูงมากๆนะครับผมเพราะว่าเขายิง เนี่ยสังเกตไหมยิงไปทีเดียวออกมาแปดนัดนะครับผม เออตกตรงไหนชิบหายตรงนั้นนะครับอ่ะโอเคทีนี้ ที่เหลือนะครับคุณก็แค่พยายามผ่านด่านให้มันจบนะครับ แค่นั้นแหละนะไม่ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมตรงนี้นะ เรามาดูรอบที่สิบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะในรอบที่สิบนี้ก็บอกเลยว่าโหดหินไม่ใช่เล่นนะครับ ในรอบที่สิบสิ่งที่คุณจะเจอก็คือปืนใหญ่ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันครับ เออ ก็ไอตัวอาร์เซนอลนี่แหละนะครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโหดกว่านะครับผม นี่ครับรอบที่สิบนะ เห็นไหม มีอาร์เซนอลอยู่ด้วยนะครับ หนักเลยครับบอกเลยตะลุมบอลหนักมาก ถ้ามี skill โกงแบบนี้นะครับผมชนะได้ง่ายๆนะครับอ่านี่คือรอบที่สิบรอบสุดท้ายแล้วนะครับ หลักๆเลยก็นี่แหละครับผมถ้าคุณได้อาร์เซนอลแล้วก็ได้ skill ที่โหดแบบนี้นะครับผมก็ จะเข้ารอบได้สบายๆนะครับ ขั้นที่สิบนะสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมก็คือแต้มสะสมฝึกทหารนะครับผมแล้วก็ พรสวรรค์นั่นเองนะพรสวรรค์จะได้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับส่วน แต้มทหารเนี่ยจะได้อยู่ที่ห้าสิบนั่นเองนะครับโอเคครับผมถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะสำหรับอีเวนต์ Conqueror's Blade นะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ